เฮ็ด ย้ำอีกเกมย้ำอีกเกมเอาอีก
โอ้ย
บ่ได้แนมเลยว่าหัน อุ้ย โคตรใหญ่
สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้พาบอมตามล่าชะโด
น้ำคนวิ่ง
ตีจิบตอนเช้าครับบ่ฮู้สิมีโตบ่ เนี่ย บรรยากาศตอนเช้าๆ เอาทุกพันหัวแดง ครับผมติดตามชมครับเดี๋ยวขออยากพายเรือไปก่อนผมหมายเขายังอยู่อีกไกลไง ฮะ ดีแล้วล่ะ ตีดีๆนะบ้านน้ำเมืองเขาเนี่ย มือได้มาก็ว่าลมมันพายุเข้า กายตัวนี้ขึ้นสองเถื่อ เกินครึ่งชั่วโมงนะมีโตโดนอ่ะ จังหวัดนี้ต้องตูมนะ กันอย่าง พอดี ไอ้ประมาณ30
10 20
ได้คือเอาไปตีพอดียังตีใหญ่ <laughs> จนวัดบ่อยู่นั่น คือฝากัดบกจนบ่พังน่ะใหญ่ไปเลย เลิกไป หอดไม้แล้วแต่ว่าเขาเห็นปลาโดปลาโค เห็นปลาคออะไรกัดปลาน้อย เขาต้องบ่ปล่อยโอกาสให้มันลอยนวล กัดปลาหน่อยอยู่ริมฝั่งครับ
เสียงหมดน้ำ
ยกขั้นสูงเหรอ
เฮ้ย จุบของแท้ ว่าละ
ปลายังอะ
เรียน อะไรเรียนหนีไป
อันนี้ ก็สูตรมั้งบอม อ้าวหายเงียบ ดิ
หนักลูกตัวนี้ 40 กรัมเลย
ประสูตรอีหลี ประสูตรเฮ็ดเอ้ามันเปลี่ยนไงเฮ็ดประสูตร
มา โดนครับโอ้ ดึงมาเลยเปิดเบรก
อย่าอีกนะจังเถอะ สายน้อย
โดนครับโอ้กัดของบอม บ่ถือบ่เห็นบ่ได้แนมดีมั้ง ปวดไง บ่ได้แนมพร้อมมึงหันนี่
คนละตัวกันนะ เอ้ยออกเบรกออกเบรกออก สี่หนึ่งหยุดแม่
บ่ได้แนมพร้อมมึงหัน
คนละตัวปะจ๊ะ
ตัวเดียวกัน
บัวเมียนไหม ตัวที่กับจิบนะ โอ้ยโอ้ย
เป็นไงครับ มีสีมี เป็นไง
โอ้โหแม่งอมเมียกู
มีสีมีห้าครับบอกเลย กัดบ่ถือเลยซ้ำบ่กัดถือแม่งโคตรโหด
ไม่งัดบ่ขึ้น แล้วขึ้นแล้ว
เออใส่
โอ้มี
เอา
กี่ปืนมึงล่ะ
มาผมมีอยู่
เดี๋ยวระวังเด้อสามท่า
บ่เป็นหยัง
เอาเร็วๆดึงขึ้นเลยดีกลับแน่นๆดึงขึ้น บังวะ บังเอ้ยอย่าดึงสายสายหน่อยสายหน่อย กลับยีเปอร์ดึงขึ้นเลยเร็วๆหนึ่งสองสาม เฮ้ยระวังตีนระวังตีน เฮ้ยมาถึงสี่
บอกแล้วผมต้องเปิดประเดิมก่อน
จับมือแล้ว โทรศัพท์เปียกแล้ว
มันต้องเปิดประเดิมก่อนบอกแล้ว
มันคนละตัวมาจากกับตัวจีบ
เออคนละตัวบ่มาตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันแล้วมันบ่ได้แนมมันนี่เลยบ่
มันวัดไว้โพดใช่ไหม
เออ ไงครับ
เต็มสตริง
เต็มสตรีมโอ้การ์ดของบอมบุถือ ใส่ไว้เจียมตัว
สายPE1 สายหนา30ต่อแบบขี้กากว่ะ
ครับเต็มปากโอ้โหแม่งดูดเลยตัวห่านี่
โอ้แม่ง
ดูดเลยเว้ย
นี่กัดบ่ถือ บอกเลี้ยว ยังบ่ผิดหวังนะตีซุ่มนี่ อุ้ยหลุด อุ้ยหลุด แม่คอกแม่คอก แม่คอก โอ้โหเขียวผมลืมเลย ฮะ เขียวเขียวผมลืมเลยโนด แม่นแม่น โดนสิครับ โดนสิครับ ออกมา ออกมา เดี๋ยวมันลงไปเด้อ ขอ ยกเลย มันใหญ่หรอก เอามาเอามาอีกยกใช้หนาขึ้นเลย เออ เออ <laughs> อยู่ใส่บุคอกมัน ยังว่าแม่คอกนึงวะ
เดี๋ยวมันจะมี
เออ
มันสองตัว
ใส่ลงมา พวกก็ต้องเรียกที่ถือว่า ไม่ถือเลย
เสียงกัดหนาหลัก
เห็นบ่ ถืองามนี่
เดิน ดินหากินมาจัง
หากิน ยำอีกเกมยำอีกเกมเอาอีก
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ย กูนำเก็บปิดบ่ทัน โอ้ยเอียงวะ ก็บ่อ่อนไปเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนรุดอะไร
อืม
บ่ได้รุดเด้อ
<laughs> บ่ถือว่าหลุดถือว่าหลุด เว้ยมันเบรกบ่อยู่
ท่านเด็ก ตึกตักอยู่ ได้ขอแน่กึกเลย
ว่าพิดสุดเลยพนัน เปิดกิ๊กเดียวหนึ่ง ตีรถเท่าไหร่สิตีข้างนี้ ผลงานทั้งหมดนี้ เนียนครับ ห่อนแห้งครับบ่ไหว ฟางบอมตายแดดเลย <laughs> ครับผม เดี๋ยว กลับรถกลับบ้านแล้วครับ